สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาใส่ปุ๋ยในนาข้าวนะครับ นี่ครับ เราไปพร้อมลูกสมุนทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ นาเราก็ไม่เยอะนะครับ เราใส่ถุงเดียวน่าจะเหลือเฟือนะครับ ปุ๋ยที่เราใช้ปีนี้ก็จะเป็นสูตร 21-4-21 นะครับ เขาบอกว่าเป็นปุ๋ยใส่รอบเดียวเสร็จเลย ไม่ต้องมีรอบหนึ่งรอบสอง โอ้ย
เบา
หนากว่านั้นหน่อย ละเอียดมาก
โอ้ย แม่เอ้ย
นั่นแหละ ก็ประมาณ <laughs> ลูกสมุนก็ลุยข้าวเต็มที่นะครับ จะสังเกตได้ว่าบางที่มันยังแกร็นอยู่เลยอะ เราก็หว่านไปทั้งหมดนั่นแหละ หลังจากหว่านเสร็จเราก็มาทำความสะอาดริมบ่อนะครับ เพื่อเป็นการเอาหญ้าไปให้วัวด้วย แล้วก็ทำให้สระให้คันนาเราดูสะอาดนะครับ ก็หญ้ากำลังสวยนะครับ หญ้ามันจะสวยเป็นบางที่นะครับ เพราะว่าน้ำมันไม่เสมอกัน นะ ตรงนู้นก็มีนิดหนึ่ง แต่ไอ้หน้าฝั่งนู้นอ่ะ มันจะแห้งหน่อย อีเตี๋ยว ข้าวหักหมดแล้ว เนี่ย เราก็จะถอยไปตักใส่ ตักใส่ง่ายๆ นะ ไม่ต้องแบก ก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับ ถ้าแบกเราก็ไม่ตัดนะครับ <laughs> เราจะตัดแค่นาที่มันใกล้ๆ เช้านี้ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ตัดเสร็จแล้วก็กลับบ้านกันนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูผลผลิตสำหรับปุ๋ยสูตรนี้นะครับ ว่ามันจะให้ผลดีแค่ไหน เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราใส่ปุ๋ยสูตรนี้เหมือนกันนะครับ น้ำในบ่อก็แห้งนะ น้ำประปา อ่ะ นี่นะครับ ประมาณนี้ หญ้าก็พอได้ให้วัวกินนะครับ เดี๋ยวไปตามต่อคลิปหน้านะ มาดูผลงานของปุ๋ยว่าจะขึ้นดีหรือไม่ดี คลิปนี้ก็สวัสดีครับ